Passion คืออะไร มันคือการทุ่มสุดตัวเพื่อสิ่งที่รัก มันคือการทำทุกอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จ โดยไม่มีคำว่ากลัว เหมือนกับนักฟุตบอลไทยลูกครึ่งเดนมาร์ก โจนาธานเข็มดี ที่มี passion ล้นเหลือกับการเล่นฟุตบอล เขาพร้อมจะสู้ในทุกๆเกม เขาพร้อมที่จะแสดงถึงการเล่นที่ดุดัน เขาพร้อมจะทุ่มเทและเสียสละเพื่อทีม โจนาธานเข็มดี ถึงหน้าตาผมจะไม่เหมือนคนไทย แต่หัวใจของผมเป็นไทย 100% นี่คือสิ่งที่แฟนฟุตบอลไทยเห็นและรู้สึกภูมิใจในตัวของโจนาธานเข็มดี หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าโจนาธานเข็มดี ถึงเขาหน้าตาเป็นต่างชาติ แต่เขาเกิดในแผ่นดินไทย รวมถึงจุดเริ่มต้นในการเล่นฟุตบอลของเขา คือเริ่มต้นจากแผ่นดินสยาม แม้เป็นช่วงเวลาที่สั้นๆในประเทศไทย แต่เขาไม่เคยลืมจุดกำเนิดของตัวเอง จนถึงวันนี้เขากลับมารับใช้ชาติบ้านเกิดของตัวเองในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติไทย โจนาธานเข็มดี มีคุณพ่อเป็นชาวเดนมาร์ก และมีคุณแม่เป็นคนไทย เกิดที่ประเทศไทย แต่ไปเติบโตที่เดนมาร์ก โดยเริ่มรู้จักกับคำว่าฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก โดยเขาเริ่มฝึกจากการเล่นในตำแหน่งริมเส้น ก่อนในช่วงวัย 14 ปี เริ่มเข้าไปเล่นในตำแหน่งแดนกลาง แต่ในช่วงเยาวชน เขาเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองเหมาะกับตำแหน่งใดมากที่สุด นั่นคือการเล่นตำแหน่งกองหลัง มันคือตำแหน่งแห่งการท้าทาย มันคือตำแหน่งที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงสุด มันคือตำแหน่งที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เพราะมันคือตำแหน่งตัวสุดท้ายก่อนฟุตบอลจะไปถึงหน้าประตู การเล่นฟุตบอลของโจนาธานเข็มดี เริ่มจริงจังมากขึ้น จนได้รับเซ็นสัญญาครั้งแรกกับสโมสร OB โอเดนเซ่ เป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแบบจริงจัง บวกกับความท้าทายที่เข้ามาเช่นเดียวกัน ด้วยความเป็นลีกยุโรป ความแข่งขันภายในทีมค่อนข้างสูง คือต้องสู้เพื่อลงเป็น 11 ตัวจริง ด้วยประสบการณ์ที่ยังน้อยกับอายุเพียงไม่เท่าไหร่ โจนาธานเข็มดีจึงได้รับโอกาสได้ลงสนามน้อยกว่าคนอื่น จึงตัดสินใจหาทางออก เขาจึงเลือกความท้าทายครั้งใหม่ ด้วยการเดินทางมาค้าแข้งในไทยลีก แม้มีโอกาสที่จะเลือกอยู่ในยุโรปต่อไป จุดเริ่มต้นของโจนาธานเข็มดีกับไทยลีก เขาเริ่มต้นกับสโมสรราชบุรี เขามาพร้อมกับ passion ของผู้ชนะ ด้วยการทุ่มสุดตัวเพื่อทีม เขาไม่เคยกลัวคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้า โจนาธานพร้อมจะหยุดศูนย์หน้าที่ต้องเผชิญหน้ากับเขา ด้วย passion ของผู้ชนะ บางครั้งเขาทำหน้าที่แบบสุดขีดความสามารถ เข้าปะทะแบบทั้งตัว จนแฟนบอลไทยไม่คุ้นชินกับการเล่นของโจนาธาน จนบางครั้งมีกระแสต่อต้านในด้านลบ แต่โจนาธานยังคงรักษา passion ของตัวเอง พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น เขาทำทั้งหมดเพื่อทีมไปถึงเป้าหมาย จนได้รับการยอมรับในที่สุด โจนาธานเข็มดี เขาเลือกที่จะรับใช้ทีมชาติไทย ตั้งแต่รุ่นอายุเยาวชน จนในที่สุดเขาสามารถขึ้นมาเป็นในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของมาซาทาดะอิชิอิ พร้อมเป็นกำลังหลักในการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพ รวมถึงการเป็นกำลังหลักในการพาทีมชาติไทยลุยศึกอาเซียนคัพในครั้งล่าสุด บวกกับทั้งในอนาคตที่หลายคนเชื่อว่าโจนาธานเข็มดีจะเป็นกองหลังคนสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคต